ตื่นแล้วเหรอคะ พี่ล่ะ พี่พลอยล่ะ
พี่พลอยอยู่ที่ไหนกับพี่นาว
พี่พลอยอยู่กับใครนะคะ
อยู่กับพี่นาว
โอ้อยู่กับพี่เนา
น้องเพชรน้องเพชรเต้นคนเดียว
แล้วใส่ชุดอะไรเนี่ย เขาเรียกชุดอะไรลูก
ขึ้นไดโนเสาร์
หืม
ขึ้นไดโนเสาร์ หรือเป็นไดโนเสาร์ เป็นตา เป็นตาโตโต้
ได้อะไรมาเล่น ได้อะไรมาเล่น
หาแชะ หาของตัวเด็ก แม่กระต่าย
ตื่นแล้วเหรอคะ พี่ล่ะ พี่พลอยล่ะ
พี่พลอยอยู่ที่ไหนกับพี่นาว
พี่พลอยอยู่กับใครนะคะ
อยู่กับพี่นาว
โอ้อยู่กับพี่เนา
น้องเพชรน้องเพชรเต้นคนเดียว
แล้วใส่ชุดอะไรเนี่ย เขาเรียกชุดอะไรลูก
ขึ้นไดโนเสาร์
หืม
ขึ้นไดโนเสาร์หรือเป็นไดโนเสาร์ เป็นตา เป็นตาโตโต้
ได้อะไรมาเล่น ได้อะไรมาเล่น
หาแชะ หาของตัวเด็ก แม่กระต่าย
ตื่นแล้วเหรอคะ พี่ล่ะ พี่พลอยล่ะ
พี่พลอยอยู่ที่ไหนกับพี่นาว
พี่พลอยอยู่กับใครนะคะ
อยู่กับพี่นาว
โอ้อยู่กับพี่เนา
น้องเพชรน้องเพชรเต้นคนเดียว
แล้วใส่ชุดอะไรเนี่ย เขาเรียกชุดอะไรลูก
ขึ้นไดโนเสาร์
หืม
ขึ้นไดโนเสาร์หรือเป็นไดโนเสาร์ เป็นตา เป็นตาโตโต้
ได้อะไรมาเล่น ได้อะไรมาเล่น
หาแชะ หาของตัวเด็ก แม่กระต่าย